กราบสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับนี่ครับวันนี้ผมเพิ่งได้รับของเล่นใหม่ล่าสุดครับเป็นอีกหนึ่ง fidget toy ที่ผมเต็มใจและภูมิใจนำเสนอครับยังไม่เห็นก่อนหรอกมันเป็นความลับขั้นสุดยอดครับ <laughs> 555INFINITY บอกชื่อของมันก่อนเลยละกันนะครับอันนี้ผมตั้งให้เองเป็นภาษาไทยนะครับหลอดยืดหดคลายเครียดครับ ว้า แน่เห็นว่าใส่ถุงดำมาหน้าฉงนสงสัยอย่างนี้คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงอะไรใช่ไหมล่ะครับ ผมก็พูดไปงั้นแหละจริงๆก็คงเห็นในหน้าปกกันแล้วเนาะหยอกหยอกหยอกขำๆครับก็คืออันเนี้ยผมเพิ่งได้รับจากบุรุษไปรษณีย์เมื่อกี้เลยนะครับแต่รับมาปุ๊บมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยผมตื่นเต้นมากผมเห็นแล้วผมอยากได้มานานมากแล้วนะครับอันดับแรกเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับไปเรียกแกะกล่องแกะถุงดำดีกว่าห่อมันเป็นขยะเลย <laughs> อ่ะเรามาแกะกล่องดูหน้าตาของมันและวิธีการเล่นกันเลยครับ อ่ะมาครับเรามาแกะกล่องเป็นครั้งแรกเลยดีกว่านะครับผมก็เพิ่งจะได้เห็นมันเหมือนกันนะครับสั่งมาแล้วยังไม่ได้เห็นตัวจริงเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยว้าว นี่มันอะไรเนี่ยท่อระบายน้ำหลังเครื่องซักผ้าหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ก็สั่งซื้อมา2ถุงครับคือตอนที่ผมสั่งซื้อมามันเป็นชุดนะครับชุดหนึ่งมี5ชิ้นอย่างนี้นะก็ผมสั่งมา2ชุดเลยเผื่อมันไม่พออ๋อแบบพระสีมานะครับนี่ครับสั่งมา2ชุดแบบนี้นะตรงนี้เดี๋ยวดูสินค้าที่ผมซื้อมาก่อนก็ได้ครับนี่ครับก็มันจะเป็นขายเป็นแพ็คแบบนี้นะครับถ้าเกิดแพ็ค5ชิ้นอย่างเงี้ยผมซื้อ89นะแต่ถ้าเป็นชิ้นเดียวอย่างนี้เขาก็ขายครับชิ้นละ18 บาทนะครับก็ใกล้เคียงกันราคาไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะครับแต่ผมว่าอยากได้เยอะๆหน่อยเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นท่อแล้วดูที่หัวที่ท้ายเห็นไหมนี่ถูกไหมหัวท้ายอย่างนี้หัวท้ายอย่างนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่ามันจะสามารถต่อกันได้ครับ ปึ๊บเห็นไหมถ้าต่อกันได้แบบนี้นั่นแปลว่ายิ่งมีเยอะยิ่งสนุกครับงอแกะก่อนแกะก่อนแกะก่อนเห็นนะอย่างเฟี้ยวครับและที่สำคัญครับแน่นอนครับเห็นเป็นย่นๆอย่างนี้เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่ามันสามารถ ดึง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  ยืดหดได้ครับโอ้ โอ้ โอ้นี่ไม่เคยคิดเลยนะว่ายังไม่หมดนะเนี่ย โอ้เฮ้ยไม่คิดเลยครับว่ามันจะยืดหดได้ไกลขนาดนี้ครับโอ้โหเนี่ยสุดจอแล้วเนี่ยหลุดจอแล้วเนี่ยโอ้ว้าวเดี๋ยวผมขอลองวัดแบบคร่าวๆนะครับว่ายืดกับหดแล้วมันได้เท่าไหร่นะครับเอาไม่ได้ตรงส่วนหัวต่อนี้กันนะครับเอาแต่ตรงที่ย่นๆนี้นะกับที่ยืดๆนะตรงนี้ตอนแรกอยู่ที่15เซนนะครับแล้วพอยืดแล้วโอ้โหยาวเหยียดเลย ปั๊บ70เซนครับโอ้โหจาก15เป็น70เซนครับเกือบ5เท่าว้าวว้าวสุดยอดเลยครับแล้วก็เอากลับได้ไหมถ้าเอากลับเสียทรงไหม โอ้โหฟังเสียงครับฟังเสียง เสียงอย่างเท่ด้วยอ่ะ โอ้จริงครับโอ้แล้วเมื่อกี้เท่าที่เห็นนะครับเนี่ยสมมติเราดึงแค่นี้นะมันก็สามารถงอได้อีก เห็นไหมอะไรอย่างนี้ได้โอ้โหสุดยอดเป็นไงล่ะหลอดยืดหดคลายเครียดจริงๆนะครับว้า นี่เฟี้ยวครับย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือ fidget toy ครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่มีถูกไม่มีผิดครับเล่นไปตามใจเราได้เลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันคิดดีกว่านะครับว่ามันจะเล่นแบบไหนได้ครับตอนนี้ผมเจอก็2อันแล้วไงก็คือ1เราเอามาต่อกันให้ยาวอาจจะต่อเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็ยืดหดได้ครับตามความต้องการใช่ไหมล่ะเราต้องการจะยืดจะหดจะเป็นรูปจะดัดโค้งงอได้หมดเลยครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันแน่นอย่างเงี้ยมันจะโค้งงอไม่ได้ถูกไหมเราต้องเปิดก่อนให้มันพอที่จะสามารถโค้งงอได้นะ มันโค้งได้แบบยูเทิร์นเลยได้ไหม ได้โค้งได้แบบถึงยูเทิร์นเลยพอโค้งเสร็จปุ๊บมันก็จะอยู่รูปนี้ด้วยโอ้โหว้าวเจ๋งครับอย่างนี้ผมว่าเราสามารถรังสรรค์เป็นผลงานที่สุดวิเศษออกมาได้อย่างแน่นอนครับภาพจากมุมเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมยืดให้ดูอีกรอบนะครับนี่ครับธรรมดาเท่านี้นะ15เซนครับพอยืดเป็น70เซนดูความยาวของมันนะครับ นี่70เซนครับดูความแตกต่างนี่ครับ โอ้ สุดครับยาวมากอ่ะโห พอยาวแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย ผมชอบที่เสียงมันเนี่ยครับจังหวะที่จะยืดหรือหดหรือว่างอเนี่ยมันจะปอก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 แล้วมันเสียงมันก้องก้องอ่ะนึกออกไหมเสียงผ่านท่อมันจะเป็นก้องก้องปอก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 เอ้ยเท่ครับเท่มากเลยครับกดจับก็เท่ฟังเสียง เสียงเหมือนน้ำไหลลงท่อ <laughs> อ่ะอันดับแรกวิธีการเล่นที่ผมพอนึกออกครับเราต่อเป็นโซ่ ก็เหมือนหมากเก็บอะไรพวกง่ายๆโซ่แบบแล้วก็โค้งมาต่อเลยใช่ไหม จะแบบโค้งเราจะต้องดึงนิดนึง พอได้พอได้พอได้แล้วก็ทำต่อไปเลยครับเข้ามาแล้วก็ต้องดึงนิดนึงไม่งั้นถ้าไม่ดึงมันต่อไม่ได้นะ ปุ๊บนี่เฮ้ยได้เจ๋งอยู่ ปุ๊บปั๊บ ถ้าอยากได้โซ่ใหญ่ก็ดึงเยอะๆถ้าอยากได้โซ่เล็กก็ดึงน้อยๆนี่ ว้าว โอเคเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 อันครับ สามารถต่อเป็นโซ่ได้สวยงาม อย่างที่บอกครับ fidget toy ครับเล่นยังไงก็ได้ครับหรือว่าเราจะทำเป็นรูปก็ได้ใช่ไหมรูปอะไรดีอ่ะเอารูปง่ายๆก่อนเลยละกันรูปหัวใจ หัวใจเรามาลองทำรูปหัวใจกันครับมาลองดูกันครับการจะต่อเป็นหัวใจนะจริงๆไม่ง่ายนะเราต้องคิดภาพให้ออกนะว่าจะต่อเป็นยังไงนะครับหัวใจก่อนอันดับแรกถ้าเกิดเราใช้อันเดียวต่อมันสามารถเลือกได้นะใช้อันเดียวหลายอันถ้าใช้อันเดียวเลยก็ได้นี่เห็นไหม เรียบร้อยได้แล้วหัวใจ เสร็จจบแค่นี้แหละพอ ไม่ได้ดิเห็นไหมใช้หลายอันหน่อยนะครับมันจะเป็นหัวใจที่ใหญ่น่าดูเลยนะขนาดอันเดียวก็ตั้งใหญ่ขนาดนี้แล้วอะใหญ่กว่ามือตั้งเยอะเห็นไหม ที่ใช้2อัน3อันนี้รับรองเต็มโต๊ะแน่เลยครับก็ตรงนี้นะครับตรงข้อต่อตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะคงทนแค่ไหนเพราะมันเป็นแค่พลาสติกที่สวมกันเฉยๆดูเวลาดึงออกนะมันต้องฝืนออกอะมันรัดกันด้วยตรงนี้ครับเนี่ยตรงตัวที่มันนูนขึ้นมาเนี่ยครับมันจะแบบฝืนเข้าไปเพื่อติดกับฝั่งนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดถอดเข้าถอดออกบ่อยๆจะพังหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องมีธรรมดาอยู่แล้วนะของเล่นๆอะไรก็ต้องพังอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็มีอายุขัยของมันนะครับมาเรามาต่อเป็นรูปหัวใจกันดูเลยดีกว่านะครับหัวใจต้องสีแดงสิใช่ไหมล่ะ หัวใจสีแดงเราสร้างก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพอแรกผมสร้างเป็นที่มุมด้านล่างก่อนผมว่ามุมด้านล่างเอาแข็งๆดีกว่านะ นี่ นี่คือที่ฐานล่างของหัวใจเนี่ยใช่ไหมต้องเลือกมุมให้องศามันแน่นหน่อยไปออกไปไกลหน่อยแล้วก็นี่ก็เป็นส่วนที่โค้งอึ๊บ ไม่แน่ใจว่าขนาดไหนเรายืดได้สุดไปก่อนจึ๊บผมก่อนก็ค่อยว่ากันต่ออีกอันนึงใช้ประมาณ3อันก็น่าจะได้แล้วน่าจะใหญ่เกินไปด้วยซ้ำมั้ง น่าจะต้องเพิ่มอีกสักอันหนึ่งเป็นตัวตรงนี้เหมือนกันทำเป็นตัวอย่างนี้เหมือนกันนะคิดว่าถ้าจะให้สวยนะตัวผมคิดว่าน่าจะต้องแบบนั้นนะแต่อันนี้ไม่จำเป็นนะแล้วแต่คนนะครับมันคือ fidget toy ครับเราคิดยังไงแล้วก็ต่อแบบนั้นได้เลยอ่ะส่วนตัวผมนะทำแบบนี้ก่อนเราต่อให้เป็นรูปก่อนแล้วเราเข้ามาปรับมันจะง่ายกว่า อย่างนี้เสร็จปุ๊บปรับ ทำไมสองข้างมันไม่เท่ากันมันก็ดึงสุดเหมือนกันนะ อ่ะสุดให้สองข้างอ่ะประมาณนี้แล้วกันพอได้อยู่นะครับอ่ะก็เป็นหัวใจเบี้ยวๆของผมเองนะครับนี่เสร็จหัวใจอ๋อ ทำได้อยู่นะครับแม้จะทุลักทุเลหน่อยอาจจะบิดเบี้ยวๆบ้างแต่มันก็คือหัวใจที่ผมตั้งใจทำจริงๆเพื่อมอบให้เพื่อนๆทุกคนครับรับไปเลยครับ เยี่ยมอ่ะได้หัวใจไปแล้วขอเอาข้างในหน่อยเอาเป็นเลข5แล้วกันเลข5สัญลักษณ์ช่องผมครับ555 Infinity นะครับ ว้าวเฮ้ยทำได้จริงครับนี่ดู หัวใจและเลข5ว้าวหมายความว่าด้วยรักและห่วงใยจาก55 Infinity ครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดเฮ้ยทำได้จริงเฮ้ยอย่างนี้สนุกครับอย่างนี้เราทำเป็นอะไรก็ได้บนโลกใบนี้เลยครับตัวอักษรทุกตัวรูปเลขาคณิตทุกรูปหรือว่าถ้าคนเก่งหน่อยทำเป็นรูปแบบ2มิติ3มิติเป็นตึกเป็นอะไรขึ้นมาได้เลยครับว่าขอแค่มีตัวนี้ให้มากพอนะครับเยี่ยมวู้เย่นี่ขนาดการเล่นครั้งแรกแล้วก็ไม่มีหัวทางศิลปะด้วยนะครับยังทำอย่างนี้ได้เลยนะครับคิดดูสิครับถ้าผมทำอย่างนี้ได้เพื่อนๆก็ทำได้ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆเด็กรุ่นใหม่นะจะมีจินตนาการที่ล้ำลึกกว่าคนแก่ๆอย่างผมแล้วนะครับแล้วก็มาลองคิดเลขกันเล่นๆดูดีกว่านะครับในเมื่อตรงเนี้ย1ท่อเนี่ยมันสามารถยืดได้สูงสุดถึง70เซนใช่ไหมครับถ้าเกิดผมมี10อันต่อกันปุ๊บก็ได้เป็น700เซนติเมตรครับหรือ7เมตรครับมีแค่10อันนี้ผมสามารถทำท่อที่ยาวได้สูงสุดถึง7เมตรเลยสุดยอดนะครับอย่างนี้ถ้าผมมีแบบนี้100อันครับผมก็จะมี70เมตรเลยนะว่าถ้าเกิดเราต้องการความยาวที่100เมตรก็ใช้เพียง142อันกว่าๆเท่านั้นครับ100เมตรก็คือ 10,000 เซนติเมตรถูกป่ะ1เมตรไม่100เซนใช่ไหมหรือถ้าผมต้องการความยาวที่1กิโลเมตรครับผมก็ต้องใช้ท่อนี้ทั้งหมด 1,428 อันกว่าๆครับเพื่อจะให้ได้1กิโลเมตร ตรงนี้ผมจะมาคิดเพื่ออะไรครับเนี่ย ก็ให้ดูขำๆเพื่อนๆไปกดเรื่องคิดเลขกันเองก็ได้นะครับหาโดยเป็นเซนติเมตรแล้วก็หารกับ70เอาแค่นั้นแหละครับไปลองดูเผื่อเพื่อนๆบางคนมีข้อสงสัยไงผมอยากต่อไอ้ท่อนี้10กิโลต้องใช้กี่อันอย่างงี้ครับ10กิโลก็ใช้ 14,000 กว่าอันนะครับโอ้โหเยอะขนาดนั้นไม่มีอะไรครับอันนี้คิดให้ดูเล่นๆขำๆนะครับแล้วก็จะเป็นข้อมือทำเป็นข้อมือก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ยืดแบบพอดีพอดีแล้วก็ลองดูขนาดปุ๊บเอ้ยจริงๆติดไปก่อนเลยก็ได้นะครับติดไปก่อนเลยปุ๊บแล้วก็ค่อยขยับขยับมันพอติดแล้วมันก็หักได้ไง นี่มันข้อมือได้ ข้อมือเสร็จก็สร้อยคอดิเพราะว่ามันก็ยาวเต็มที่ปึ๊บใส่ได้ เห็นไหมโอ้สีแดงเหมือนกันเสื้อเลยเห็นไหมแต่ก็ได้อยู่หรือว่าทำเป็นยังไงอ่ะมงกุฎเหรอมงกุฎหรือหมวกใส่เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอได้ เฮ้ยเฟี้ยวนะมันก็จะเป็นอะไรได้หมดเลยอ่ะเจ๋ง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 หรือว่าจะทำเป็น Edward Scissorhands แล้วก็ใส่ที่นิ้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อนเคยดูกันไหมอ่ะหนังแบบที่มนุษย์ดัดแปลงมือไปกรรไกรอย่างเงี้ยเห็นไหม เฮ้ยเฟี้ยวครับมันได้หลากหลายมากอ่ะนี่ขนาดซื้อมาแค่2ชุดมีแค่10ชิ้นนะถ้าว่าผมมีแบบ20ชิ้น30ชิ้นผมว่าเผลอๆสร้างเป็นบ้านขึ้นมาได้เลยทำเป็นอะไรที่มันใหญ่โตได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหแจ๋วครับซึ่งมันก็จะทำเป็นรูป2มิติที่เป็นรูปหัวใจอย่างนั้นนะมันหลากหลายมากครับเพื่อนๆคิดอะไรออกก็สร้างมาเลยครับจะเป็นหัวใจจะเป็นวงกลมจะเป็นสี่เหลี่ยมจะเป็นบ้านเป็นอะไรก็ได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันก็ฟรีอยู่แล้วทั้งยืดทั้งหดทั้งหักได้หมดเลยใช่ไหมล่ะ ใครมีความคิดจินตนาการล้ำเลิศยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับของผมก็พอคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเอามาแนะนำให้เพื่อนดูนะครับว่าของสุดเฟี้ยวชิ้นใหม่ล่าสุดที่ผมเจอมามันเป็นยังไงนะครับเฮ้ยย้ำชื่อฟังอีกครั้งนะครับว่าหลอดยืดหดคลายเครียดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำใส่ ติดนิ้วเอ้ยโอ้ยตกใจว่าจะเอานิ้วไม่ออกเลยระวังหน่อยครับเหมือนอย่างผมเนี่ยเป็นคนมือใหญ่ครับพอนิ้วเข้าไปแล้วมันติดได้ง่ายๆดูดูดูโดโด โอ้ยเกือบเอาไม่ออก <laughs> แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงที่ผมเจอก็คือมันสามารถปรับขนาดได้ตามใจเลยครับเหมือนอย่างตรงเนี้ยอะเนี่ยสมมติตอนแรกว่าเราทำใหญ่เกินไปในข้อมือผมเห็นไหมครับระหว่างที่เราใส่อยู่เราก็สามารถปรับได้นะตรงนี้เลยมันสามารถดึงหดปิดได้ทันทีเลยครับแล้วก็ปรับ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 เรียบร้อยมันก็จะแน่นแล้วเห็นไหมปรับได้เดี๋ยวนั้นเลยอ่ะสุดยอดเก่งตรงนี้เลยครับ และทั้งหมดที่เพื่อนเห็นไปนี่ครับก็คือความเฟี้ยวของเจ้าหลอดยืดหดคลายเครียดอันนี้นะครับว้าอย่างเฟี้ยวเลยนะครับเห็นไหมครับอยากสั่งซื้อบ้างนี่เลยครับก็ Link ใต้วิดีโอของผมนะครับผมจะหาในหลายๆราคาเหมือนเดิมครับให้เพื่อนๆไปตัดสินใจซื้อกันเอาเองนะครับแต่อันนี้ผมซื้อนี่ครับอันละ18 บาทถ้าเป็นแพ็คหนึ่งก็89 บาทครับก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆไปเลือกซื้อของเล่นกันได้นะครับเพราะของเล่นบนโลกนี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายรอให้เราค้นหาครับผมมีหน้าที่เสาะแสวงหาแล้วนำมาบอกต่อเพื่อนๆครับเพื่อนๆชอบชิ้นไหนก็จัดไปครับถ้าชิ้นนี้ไม่ชอบก็ผ่านได้ครับนี่ผมรีวิวของเล่นเยอะขนาดนี้น่าเปิดร้านขายของเล่นมากเลยนะครับเนี่ยถ้าเปิดนี้จะมีคนอุดหนุนผมไหมครับเนี่ย ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะรีวิวเราวันนี้มีเท่านี้นะครับยังไงก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเวลาผมลงใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะใช้ชีวิตให้สนุกและมีความสุขนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับว้าอย่างเท่วะล่ะใส่อย่างนี้ไปในตลาดใครไม่มองให้มันรู้ไปเดอ๋อ